กล่องโวลต์ กล่อง ปั่นไฟ ไฟเข้า โอเคนะครับ ครับเราก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟพกพาขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟพกพาสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ หรือว่าใช้ USB นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการทดลองใช้กับ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ ใช้กับหลอดไฟ LED USB นะครับ หลอดไฟ LED USB ครับ เพิ่มกระแส โดยใช้ อะแดปเตอร์เพิ่มกระแสเข้ากล่องชาร์จกล่องพลังงานไฟฟ้าแฟรงเทคนะครับ EVS 920A นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงอุปกรณ์ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของตัวเนี่ยครับ ขนาดนี้เวลาพับออกมาปุ๊บ เวลาปั่นตรงนี้ยังมี USB นะครับ ไฟมันออก 5 โวลต์ถ้าเราปั่นเนี่ยคุณจะมีแสงไฟนะครับ ตรงนี้แล้วก็ USB ตอนนี้คุณสามารถใส่หลอด USB LED ได้นะครับ สอดไปอย่างนี้ได้ปั่นไฟนะครับ นี่นะครับ มันสว่าง เนี่ยนะครับ เนี่ยคุณสว่างนะครับ เวลาพับเก็บ